คลิป Color Grading โทน ญี่ปุ่น ร้านอิซากายะ ไฟเหลือง Color Grading อันนี้ผมจะใช้โปรแกรม DaVinci Resolve เวอร์ชันสิบแปด นะครับ ซึ่งยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะ แต่ว่ามันก็ใช้ในการ Color Grading ได้ เวอร์ชันที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน Studio หรือเวอร์ชันเสียตังค์นะครับ แต่เวอร์ชันธรรมดาก็สามารถที่จะทำ Color Grading แบบนี้ได้เหมือนกัน ใครที่ใช้เวอร์ชันโหลดฟรีเนี่ยก็ดูเป็นแนวทางได้ มาดูกันก่อนว่า Final Video เนี่ยมันเป็นยังไง เนี่ยนะฮะก็จะเป็นร้านอิซากายะ เขาก็จะเป็นแสงเหลืองประมาณแบบนี้นะ อ่า นี่ เห็นไหม มันจะประมาณนี้ครับ กล้องที่ผมใช้นะ คือกล้อง Sony เอ เซเว่น เอส Mark ทรี ถ่ายเป็น S Log สาม S Gamut สาม Cine นะ โดยไปเลือกที่ พี พี เก้า เนี่ยแหละ White Balance ที่ใช้นะครับ เป็น White Balance แบบ Daylight แล้วก็ shift White Balance ไปทางสีน้ำเงินแบบสุดๆเลยนะฮะ สุดเท่าที่จะ shift ที่กราฟได้นะ มันจะได้ออกมาออกเหลืองๆนั่นแหละ แล้วผมก็มาแต่งสีต่อในนี้นะฮะ ส่วนเลนส์ที่ใช้เป็นเลนส์ เอฟ อี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม แล้วก็ติดฟิลเตอร์ที่ทำให้แสงฟุ้งนะฮะ เอช แอนด์ วาย Black Mist หนึ่งทับสี่ Gimbal ที่ใช้คือ Zhiyun Crane เอ็ม สาม มา Color Grading กัน เริ่มต้นนะฮะ ผมก็ New Project เข้ามา ผมก็คลิกขวาสร้างโฟลเดอร์เอาไว้เก็บไฟล์ก่อนนะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปเลือกไฟล์มานะฮะ เลือกโยนเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นผมก็จะ Control A นะฮะ แล้วก็คลิกขวา Create New Timeline กด Create เลย แล้วผมก็กดมาตรง Color ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนว่า DaVinci Resolve ของผมเนี่ย มันมี Setting เป็นแบบไหน คุณเห็นล่างขวานี่นะฮะ รูปฟันเฟือง คุณคลิกที่ฟันเฟืองตัวนี้เลย มันจะเปิด Project Setting ออกมา แล้วผมจะให้ดูตัวนี้ สิ่งที่ผมต้องเซตเนี่ย ก็คือ Color Management นะกดเข้าไป แล้วตรง Color Science เนี่ย ผมจะเลือก DaVinci YRGB Color Managed นะครับ แล้วก็ตรง Color Processing Mode นะ ผมจะเลือก เอช ดี อาร์ DaVinci Wide Gamut Intermediate ส่วน Output ก็ปล่อยเอาไว้นะ เป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะต้องเลือกก่อน ถ้าคุณไม่เลือกคุณต้องใช้ Color Space Transform แต่ว่าอันนี้ผมเลือกแบบนี้แล้วไม่ได้ใช้ไอตัว Color Space Transform อ่ากดโอเคไป เริ่มต้นทำ Color Grading ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะต้องถอด Log ออกมาก่อน วิธีถอด Log ก็คือเลือกทุกอันอย่างนี้ คลิกขวาเลือก Input Color Space แล้วก็ scroll ลงมานะฮะ ตามที่ผมบอกไปนะฮะ ผมถ่ายด้วยกล้อง เอ เซเว่น เอส Mark ทรี นะฮะ เลือก พี พี เก้า แล้วก็ใช้ S Log สาม S Gamut สาม Cine นะ ผมก็เลือกตัวนี้ครับปุ๊บ มันจะทำการถอด Log เรียบร้อย ช็อตที่ผมใช้เป็น Hero Shot ที่จะทำ Color Grading ก็คือ ช็อตตรงนี้นี่แถวๆนี้นะครับอ่าผมใช้ช็อตนี้เป็น hero shot สังเกตว่าผมถ่ายมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเหลือง เพราะว่าผมเลือก white balance เป็น daylight แล้ว shift ไปทางสีน้ำเงินนะฮะ แบบสุดทางของมันเลยสำหรับ Daylight นะ มัน shift ได้ก็ shift ประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เลือกเป็น tungsten light เพราะว่าผมอยากจะเก็บความเหลืองเอาไว้ จริง ๆ มัน color grading ได้หลายแบบ ถ้าใครจะ color grading ให้เป็น cine เลยเนี่ย อาจจะปล่อยให้มันเหลืองแบบนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของร้าน แต่ว่าถ้าใครจะ grading แบบที่ผมให้ดูแบบเมื่อกี้ไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับนิดหน่อยเพียงแต่ว่า base มาเนี่ยผมทำให้มันเป็นสีประมาณแบบนี้เอาไว้ พวก white balance ที่เซตหลังกล้องเนี่ยเป็นแบบนี้เลย มาเริ่มกันดีกว่า node ที่ผมจะใช้นะฮะ ผมจะ new ขึ้นมาทั้งหมด สี่ node อันนี้ node ที่ หนึ่ง นะ ผมกด Alternate S new node ที่ สอง Alternate S new node ที่ สาม และ Alternate S new node ที่ สี่ node แรกนะฮะ ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก node label ตั้งชื่อว่า tone node สอง ผมคลิกขวาเลือก node label ตั้งชื่อว่า highlight node ที่ สาม ผมคลิกขวาเลือก node label ตั้งชื่อว่า contrast และ node สุดท้ายนะฮะ ผมคลิกขวาเลือก node label ตั้งชื่อว่า saturation sat sat ผมจะใช้ทั้งหมด สี่ node เริ่มจากโทนก่อนนะครับ ตัวนี้คือตัวที่กำหนดสีสันเลยนะครับ ตัว panel ที่ผมใช้เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็น primary primary เนี่ยผมจะใช้อยู่ สอง ตัวก็คือตัว color wheel ก็คือตัวหลักตัวนี้ แล้วก็ตัว log wheel ก็คือตัวนี้ สอง อัน primary view กับ log view เริ่มต้นก่อนเลยเนี่ย ผมจะไปจัดการตรง offset offset ตัวนี้นะฮะ ผมจะลากไปทางเขียวเขียวติดน้ำเงินน้ำเงินแน่คุณเห็นไหมเนี่ยลากไปประมาณนี้ คุณจะเห็นว่ามันมันจะออกมาเป็นโทนประมาณแบบนี้นะฮะ เห็นไหมแค่นี้มันก็เกิดโทนขึ้นมาแล้ว <laughs> ลากแค่นี้เอง โดยค่าที่ผมใช้ตอนนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะครับ ตรงสีแดง แล้วก็ตรงสีเขียว ยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ แล้วก็ตรงสีน้ำเงินคือ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง มันจะได้สีออกเขียวๆติดฟ้าๆนะครับ เป็นแบบนี้ก่อนเป็นพื้นฐานผมให้ดูก่อน จากนั้นผมก็จะมาคลิกตรงนี้ฮะ ตรง Log View คุณสังเกตนะ ตรง Color View นะฮะ กับตรง Log View เนี่ย Offset มันใช้ตัวเดียวกันนะครับ เพราะงั้นคุณจะไปเซตตรงไหนก่อนก็ได้ แต่ผม start นะฮะ จากตรง Offset ของตรง Color View เนี่ยแหละ แล้วผมก็มาเลือก Log View แล้วผมก็จะมาทำตรง Shadow ผมลากไปทางติดน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับ เห็นไหมทำตรง Shadow โดยสำหรับโปรเจกต์นี้ค่าที่ผมใช้อ่ะคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เนี่ยฮะ ไล่เลยนะฮะ Red Green Blue Red ศูนย์จุดศูนย์สี่ Green ศูนย์จุดหนึ่ง Blue ศูนย์จุดสอง จะได้ Shadow เป็นสีแบบนี้ และผมจะมาทำ Color Contrast ตรง Mid Tone ด้วยการดึงไปในทิศทางตรงข้ามกันนะ เห็นไหมเนี่ยคุณจริงๆ คุณดึงเล่นคุณคุมอะไรของคุณได้เลยเห็นไหมมันจะออกมาเป็นสีแบบนี้ คุณหาสีที่คุณต้องการนะครับ ซึ่งค่าสำหรับโปรเจกต์นี้คือ Red ศูนย์จุดศูนย์เก้า แล้วก็ Green ศูนย์ จุดศูนย์สี่ ผมตั้งต้น Log เป็นสีประมาณแบบนี้ หลังจากนั้นผมไปคลิกตรง Color Wheel แบบนี้นะฮะ ผมมาที่ Color Wheel และคราวนี้ผมจะไม่ยุ่งกับแกมมา เดี๋ยวคุณดูนะ ผมจะลากแกมมาเนี่ยขึ้นนิดนึง มันจะคุมโทนสีได้ให้มันเป็นอย่างที่คุณอยากจะได้ โดยคร่าวๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งในโปรเจกต์เนี้ยผมจะลากให้แดงเนี่ยมันเยอะขึ้น ผมก็มาลากที่ตรงนี้เลยปุ๊บ นี่ครับ นิดเดียวลากให้สีแดงเนี่ยมันเยอะขึ้นตรงแกมมา มันก็จะได้โทนเป็นแบบนี้ ลองปิดเปิดนะฮะ กด Ctrl D ที่โทนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ทวนอีกทีนะฮะ เริ่มต้นเนี่ยผมใช้ตรง offset เนี่ยลากให้มันติดออกฟ้าฟ้าเขียวๆ และผมก็มายุ่งกับ shadow ใส่ความเป็นสีน้ำเงินเข้าไป แล้วผมก็มาทำ color contrast ด้วยการไปยุ่งกับ mid tone ให้มันออกมาเป็นสีแบบนี้ แล้วผมก็มาตบตอนสุดท้ายนะฮะที่แกมมาใส่สีแดงเข้าไป มันก็เลยออกมาเป็นโทนประมาณแบบนี้ อันนี้คือได้โทนเรียบร้อยแล้ว node ถัดไปจะเป็นเรื่องของการจัดการกับไฮไลท์ คุณสังเกตว่าไฮไลท์มันวาร์ปแบบนี้ใช่ไหมวิธีจัดการกับไฮไลท์มีหลากหลาย แต่ว่าในโปรเจกต์นี้ผมใช้วิธีแบบนี้ฮะ ผมก็คลิกไปที่ node ไฮไลท์แล้วผมก็กลับมาที่ primary เหมือนเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าผมมาเลือก log view แล้วผมก็มาตรงไฮไลท์แล้วผมก็มาลากไอ้ตรง ด้านล่างเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเฟืองด้านล่าง ลากลดไฮไลท์ลงไปประมาณนี้เลยลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันจะไปยุ่งกับไฮไลท์นี่ คุมแค่ตรงไฮไลท์นี่เห็นไหมแค่นี้แหละไฮไลท์ผมทำประมาณนี้ ถัดไป contrast ผมคลิกที่ node contrast ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ log view เหมือนเดิมนะฮะ ตรง con เนี่ย cont con เนี่ย ผมลากไปทางขวา ประมาณนี้เพื่อให้มันเกิดความเป็นบรรยากาศและการ contrast ขึ้น แล้วผมก็จะมาลดตรง mid tone นิดนึง อันนี้อยู่ใน log view นะฮะ นี่ mid tone เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุณดูนะ mid tone เนี่ยมันกระทบแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ผมเอาลงประมาณลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด มันจะได้ลงไปประมาณแบบนี้นะนี่ลองปิดเปิด contrast ดูเห็นไหม เนี่ยมันจะได้บรรยากาศ contrast ได้ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ผมก็มีการเข้าไป customize นิดหน่อยนะฮะ ผมกลับไปที่ Color Wheel แล้วผมก็มาที่แกมมานะครับ แล้วผมก็ให้มันมืดลงด้วยการมาปรับเลือกไอ้ตรงฟันเฟืองนะฮะ ดันไปทางซ้ายนิดนึงนะฮะ fine tune ให้มันพอดีพอดี ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณแบบนี้ จริงๆ contrast ก็ขึ้นอยู่กับการถ่ายของคุณนั่นแหละ คุณต้องไป customize ตามแต่ละซีนของคุณเอง ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำ contrast จบไป ตัวสุดท้ายก็คือ saturation ผมคลิกที่ node sat แล้วผมก็มาที่ primary color wheel นะครับ ตัวนี้นะ primary color wheel แล้วผมก็มาเลือก color boost นี่ผมใส่ color boost เข้าไปสักบวกประมาณบวกสามเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหม มันปุ๊บขึ้นมาเลยนะ เห็นไหมแล้วผมก็มาใส่ saturation เข้าไปประมาณนี้ครับ ห้าสิบสามจุดหก ถ้าใครคิดว่าเอ้ย sat เยอะไปอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอ้ยผมใส่ sat กำลังสวย แค่นี้ก็จะได้โทนเรียบร้อยแล้วครับ หัวใจของมันก็คือคุณยัง keep ความเหลืองของแสงเอาไว้ได้ แต่ว่าเสื้อเนี่ยมันก็จะรู้ว่าเป็นเสื้อขาวก็ไม่ได้เหลืองไปซะขนาดนั้น สี skin ก็ยังโอเคถูกต้องอยู่นะฮะเนี่ยเห็นไหมประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยหรือถ้าใครอยากจะ customize เพิ่มบอกว่าเออพี่อยากให้แบบว่าเงามันมีสีน้ำเงินมากขึ้น คุณก็กลับไปตรงโทนเนี่ยแหละครับ แล้วคุณก็ไปตรง primary นะฮะ แล้วคุณก็เลือก log view คุณก็ไปตรง shadow แล้วคุณก็ไปใส่สีน้ำเงินเพิ่มเนี่ย ดึงเฉพาะสีน้ำเงินเลยก็ได้เห็นไหมมันไม่ต้องไปเลือกในไอ้ตัว view ก็ได้ คุณไปดึงสีน้ำเงินขึ้นนิดนึงก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณจะไปปรุงแต่งให้มันเหมาะสมกับคลิปของคุณ เสร็จร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ sync ไปเนี่ยสมมติว่าจะใช้ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เลือกที่คลิปที่ต้องการจะ sync ไปนะฮะ แล้วก็คลิกเมาส์กลางที่คลิปต้นแบบปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเลยนะฮะ ฮะก็จะได้สีออกมาเป็นแบบนี้ คุณอาจจะไป customize เพิ่มอย่างที่บอกครับว่ามันเหลืองไปไหม ถ้ามันเหลืองไปก็ใส่ สีน้ำเงินเพิ่ม อะไรเงี้ย เออ customize ลดแดงหน่อยอะไรเงี้ย อ่า ไป customize ดูไอ้ตรงโทนตรงอะไรเงี้ยนะครับ มันปรับเป็นทีละสีได้นะ โดยคุณไม่ต้องไปไปเลือกในไอ้ตัววิวแบบนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยเอาให้มันพอดีพอดีนะครับ เออ มันก็จะมีจุดที่มันพอดีอยู่ มืดไปไหมสว่างไปไหมอะไรเงี้ย ไปจัดการได้ อย่างเนี้ยผมรู้สึกว่าเออ มันอาจจะติดสีเหลืองมากไปนิดนึง ผมก็เนี่ยมาที่ primary นะฮะ แล้วก็ตรง color wheel นะครับ แล้วมาเพิ่มสีน้ำเงินตรงแกมมาเนี่ยครับ เห็นไหม อ่า แล้วอันนี้มันชมพูไปใช่ไหม เพิ่มเขียวเข้าไปนิดนึง อ่า ปรุงให้พอดีพอดีนะครับ ประมาณแบบนี้ไม่เขียวไปไม่อะไรไปฮะ เนี่ยเราเข้ามา customize เนี่ยมันก็จะได้สีที่แบบ ถูกต้องให้มันเป็นสีอย่างที่เราต้องการในคลิปของเรา อ่า contrast น้อยไปไหมอ่าฝ้าเยอะไปก็คลิกที่ contrast นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม contrast ลากไปทางขวาเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ให้มันเหมาะสมกับคลิปเรานะเนี่ยไหมโดยคุณอาจจะดู reference จากไอตัว scope palette แบบนี้ก็ได้ ก็คืออ่ะให้มัน contrast กำลังดี เพราะว่าตอนแรกมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะฝ้า คุณก็ปรับ contrast ตัวนี้เพิ่ม แต่ก็อย่าให้มันถึงกับว่า ไปไปดันอะไรมากนะฮะให้มันพอดีพอดีนะฮะเนี่ยประมาณนี้ customize เอาเลยในแต่ละส่วนแต่ละแสง จบเรียบร้อยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ ทู โก ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ